สวัสดีครับท่านผู้ชมมาพบพ้อกันคือเข้ากับช่องลุงแอร์บ้านนาครับผม วันนี้ก็พาลงโขงครับผม เบิ่งพี่น้องปลาขึ้นครับผม เห็นเนาะครับเนาะ เห็นบ่ครับผม ปลาแม่น้ำโขงครับผม เบิ่งครับผมเบิ่ง ปลาขึ้นค่าครับผม ครับ เป็นปลาเพี้ยนะครับผมเป็นปลาเพี้ย ขึ้นหลายครับผมเป็นหมูเป็นหมูเลยครับ มีตัวใหญ่ เห็นนะครับเนาะ ขึ้นค่าครับผม เป็นหมูเลยครับผมแต่บ่รู้ว่าเจ้ามันจังไดเพราะว่า ถ้าใส่มองกับอะไรมันเป็นโขดหินครับผมน้ำ วันนี้กลับมา ตกปลาคือเก่าครับผมก็ใส่เป็นเหยื่อไส้เดือนครับผม ใส่เป็นเหยื่อไส้เดือน ปลาเพี้ยครับผมปลาเพี้ย ครับ วันนี้จะมาแนะนำ วิธีเบิ่งหมายตกปลากด เหยื่อปลากดคังนะครับเหยื่อไส้เดือนริมฝั่งโขงครับผม ครับ ท่านใดที่ยัง ท่านใดที่รู้จักกะ ขออภัยนะครับสำหรับท่านที่ไม่รู้จักกะ จะแนะนำครับผม หมายที่เขาจะตก ปลากดคังแม่น้ำโขงหรือว่าปลาแม่น้ำโขงที่ปลาเขาดีนะครับผม ให้ดูสังเกตน้ำครับผม น้ำจะไหลจะไหลริมริมฝั่งครับผม ตรงที่น้ำริมฝั่งน้ำจะไหล จะมีน้ำไหลเอื้อยไหลแห้งครับผม แต่ถ้าตรงไหนเป็นน้ำวนนี่ปลาค่อยเข้าครับผม ถ้าเป็นน้ำไหล น้ำไหลริมฝั่งสินะครับผมปลาจะเข้าดีเพราะว่ามันมาอาศัยกิน กินพวกปลาน้อยที่ไหลทวนน้ำขึ้นมาครับ ครับนั่นแหละปลากดมันมักอยู่แบบนี้ แต่ถ้าหมองไหนที่เป็น แอ่งหรือเป็นว่าวที่น้ำ น้ำบ่วนนะครับ อันนั้นส่วนมากจะเป็นพวกปลาย้อนครับผมเขาดี พวกปลาย้อนปลาเพาะจะเข้าแต่ว่าถ้าเป็นน้ำไหลแบบนี้ริมฝั่งแบบนี้เนี่ย ส่วนมากจะเป็นปลากดคังครับผม สังเกตพวกปลาเพี้ยปลากดคัง ขึ้นดีครับผม ครับเมื่อนี้เอาเบ็ดสามคันมาคือเก่าครับผม นี่เหยื่อเขา ครับ เป็นเหยื่อไส้เดือนคือเก่าไปหามาครับเป็นไส้เดือนธรรมชาตินะครับเด้อมันเป็นไส้เดือนเลี้ยงเพราะว่าไส้เดือนเลี้ยงนี่รู้สึกว่าไปถามมากินมากินครับผมแต่ว่าหาก ความคาวความหยังจะสู้ไส้เดือนธรรมชาติบ่ได้ ครับใส่ตัวใหญ่ครับผม ผมจะใส่ ตัวเดียวครับผม จะใส่ตัวเดียว นี่ครับผมปลาขึ้น นะครับเนาะ นี่ครับ หมายเขากะ นี่แหละครับแถวบ้านนี่ครับผม เบิ่งมันขึ้นพี่น้อง ครับมาคอยติดตามครับผม แต่ว่าไปเพี้ยนี่บ่ฮู้ว่า ตีก้อนหินนี่ตีบ่ได้ครับผม ไปคอยติดตาม ขอใส่เหยื่อก่อนครับผม มาตีน้ำกัน ว่ามื้อนี้จะมานบ่ลุงแอร์ ครับ โอ้ ตก คันแรกตีไปแล้วครับผม คันแรกผมตีไปแล้วเห็นนะครับเนาะ เดี๋ยวผมขออนุญาตตีอีกสองคันกันครับผม ครับตีเรียบร้อยแล้วครับผมสามคันครับผมนี่คันหนึ่งครับผม เรียงกันเลย ตอนนี้ไม่ไม่ตอดครับผม แต่ว่าผมมั่นใจว่าปลาน้อยไปไง ต้องรอพัก เห็นไหมครับ ไอเบ็ดดิ้น เห็นนะครับเนาะ ว่าลูก ตัวนี้ ดึงแล้วครับตัวนี้ดึงแล้วครับผม ดึงแล้ว ตัวนี้ดึงแล้วครับผม ไม่รู้ว่าไปยัง ตัวนี้ดิ้นแล้วครับผม หลายทั้งเบิ่งกันครับผม ไม่รู้ว่าเป็นปลายัง อุ้ยติด ติดหินครับโอ้ยติดหินพี่น้องเอ้ย โอ้ยติดหิน ก้อนหินบ่ออกเลย ผ่ายยังไม่ดีพี่น้องเอ้ย ก้อนหินมาขาดเลย เขาลือหินครับผม โอ้ยบ่ออกเลยครับผม ปลายังกินอยู่ครับ ต้องปล่อยสายก่อน เอาไว้ก่อนครับผม คันนี้มิด คันนี้มีดึงครับผมแต่ว่ารู้ว่าปลายัง นี่ ติดหินครับผม อีกคันหนึ่ง คันนั้นก็ดึงกันครับผม เอาคันนั้นก่อน ติดหินครับผม ติดหิน ออกแล้ว โอ้ โอ้ บอยู่ครับ คันนี้บอยู่เลย คันนี้ยังดิ้นอยู่ครับผมคันติดหินยังดิ้นอยู่ ถ้าติดหินเอาบ่ได้ คันนี้ ก็บ่ได้ครับผมเวลา ติดหินหลายเดี๋ยวผมขอตีไม้ครับผม คันนี้ก็ดึงครับผม สองเทื่อแล้ว ไม่รู้ว่าไปยังแต่คันติดนี่นี่ครับผมคันติดยังปลายดิ้นอยู่ครับผม คันติดนี่ยังปลายดิ้นอยู่ ติดหิน เดี๋ยวเบิ่งคันนั้นครับผม คันนี้ปลาตอดซื้อครับผม ยังบ่มีตัว เดี๋ยวขออนุญาตตีไหมครับ ตีไม่แล้วครับผม รอรุ่นกันครับ ครับ ดึงแล้วครับผม คันนี้เอามาตีไม่แล้วครับผม ดึงขาด เอาพอได้ครับผมติดหินเลยตีไม่ นี่ครับคันนั้นกำลังดึงครับผม ไม่รู้ว่าปลาหยัง นี่เป็นปลาน้อยครับผม ก็รอเบิ้งครับผมเราจะ ได้ตัวบ่มื้อนี้ จะได้ตัวให้ท่านผู้ชมชมบ่ ครับคันบ่ เพราะว่าหมายนี่ ก็รู้สึกว่ามีคนลง หลายคนแล้วครับผม ถ้าซ้ำหมายเก่าปลาจะกินยากแน่นิดนึง ถ้าหมายใดที่คนยังบ่ลงนี่ก็ โอกาสมันจะกินไว้ครับผม ถ้าหมายใดที่คนบ่ลงนะครับ ตีลงไปนี่บ่นานครับเอาเลย มาแล้วครับผมตัวแรก มาแล้วครับ เห็นแล้วครับเนาะ ครับ ใส่สวยครับกดข้างครับผม ครับ ตัวแรกครับกดข้างครับ เอา มาละ ตัวแรกครับผม ใส่สวย ครับ ใส่งามๆครับผม กดข้าง ตามต่อครับผม ครับ คันนี้ดิ้นแล้วครับผม นี่ครับ เห็นไหมครับผม เห็นนะครับเนาะ ปลายดิ้นแล้วครับผม มาเบิ่งครับว่าปลายังครับผม กดข้างครับผม ครับกดข้าง มาแล้วครับผม เห็นนะครับเนาะ ครับ เห็นไหมครับผมกดข้างครับผม ครับใหญ่ยับไม้สักหน่อยครับผมใต้สายเผือกครับผม เพราะว่ามังหัน ปลามันตอนแล้วมัน เรื่องเงียบ่ครับผมใหญ่มานี่ ครับผม ครับ ก็นั่งมาสักพักหนึ่งแล้วครับผม ลมก็เย็นดีครับผมนี่ ลม ริมโขงครับผมคือเก่าแล้วแต่ก็มีเซียนตกปลาครับมานามาลงมา อู้นครับผม เห็นขั้นห่มแดงๆอยู่พุ่น ครับตกปลาคือกัน บ่รู้ว่าเพิ่นใส่เหยื่อหยังนะครับผม ก็ผมเบ็ดนี่ผมก็ย้ายไปพุ่นแล้วครับผมย้ายไปพุ่นแล้ว ย้ายไปพุ่นสามคันเลย ครับ รอลุ้นอยู่กันกินปลาขึ้นครับผม แต่ละโตขึ้นนี่ โอ้สุดยอดครับ ปลาเพี้ยส่วนมากเป็นปลาเพี้ยครับผม ใส่สามสี่โลห้าโลครับ ขึ้นหลาย นะครับไม้ ขึ้นดีครับรอฟังบ่รู้ว่าจะเอา เอา ปลาพวกนี้อย่างไรครับผมเพราะว่าเป็นน้ำไหลแล้วอีกอย่างหนึ่งเป็นก้อนหินครับผม ถ้าตีเหยื่อ เหยื่อห้ำเหยื่อ ตะกร้อกะตีบ่ได้ครับผม น้ำไหลหนีเบิด เขาหลืบหินเบิดครับผม อยาก ลองตีเหยื่อ เหยื่อหมักเหยื่อ ห้ำเบิ่งครับแต่ว่าตีบ่ได้ครับผม ถ้าตีได้นี่โอเคเลย นะครับ มานี่ก็ สิบ สิบเอ็ดโมงกว่าครับผมผมออกมา กลับมาตีนั่งตีได้ตอนนี้ก็ประมาณ เที่ยงเที่ยงกว่าครับผม ก็รอเบิ่งอีกสักพักครับผม ถ้าว่าได้ก็ต้อง ถึงเวลากลับก็ต้องกลับแล้วครับผมตอนนี้ ได้ขึ้นมาสองตัวแล้ว อืมปลาครับ ขึ้นดีขนาด เอาคอยติดตามเบิ่งครับว่าจะมีผลงานเพิ่มอีกบ่ เพราะว่า รู้สึกว่าเงียบๆแล้วครับผม เอาละครับคันนี้ คันนี้เห็น เห็นนะครับนี่ กระดิ่งดังแล้วครับผม ไปลุ้นกันครับผม มาแล้วครับท่านผู้ชม ตัวที่สามเขา นี่ครับผม กดข้าง เห็นนะครับเนาะ ครับ ใส่สวยครับผม ตัวที่สาม ใส่งามครับผม อ๋อนี่ หางแดงขึ้นครับ ใส่สวย ครับ ตัวที่สามเขาครับผม อีกสองหลังเงียบ นี่ครับหลังนี้เงียบอยู่ อีกหลังหนึ่งครับผม นี่ครับตัวที่สามเขาครับผม กดคังครับผมกดคัง ใส่สวยเหยื่อไส้เดือนครับผม นี่ไส้เดือนครับ ฮะมันหมานครับผม ครับมาที่พักแล้วครับผม กดคัง ใส่งามครับผมใส่งาม ครับตอนนี้กับบ่ายโมงกว่าแล้วครับผมลงมาแป๊บเดียว ออกมาสายแน่มื่อนี้ ครับ นี่แหละครับผมก็นั่ง ตกปลาอยู่นี่ ยังสองสองหลังนี่ก็ยังบ่นั่นครับผมจะได้เก็บละ ครับ เป็นยังไงครับผมท่านผู้ชม คลิปนี้นี่ปลาเฮาครับผมได้มื่อนี้ ปลาไปน้ำโขงจะหนวดจะยาวครับ หนวดจะยาว เพราะว่า ครับผลงาน นี่ครับผม มาเบิ่งกัน ครับ ได้ปลากดสามตัวพอได้กินแล้วครับผม ใจเบิ่งปลาครับผม นี่ครับตัวที่ สองตัวครับผม ตัวแรกตัวตัวที่สอง อืมตัวนี้ตัวน้อยครับผม ก็ว่าน้อยไปไหนก็โอเคอยู่ครับผม โอเคอยู่ เห็นนะครับเนาะก็โอใส่โอเคอยู่ครับผม ได้สามตัวครับผม นี่ครับ ผลงานเมื่อนี้ครับผม เป็นไงครับท่านผู้ชม คลิปนี้ ถ้าถูกใจก็ฝาก ช่องลุงแอร์บ้านนานะครับเด้อ ครับ เซียนเบ็ดเป็นกัน นั่งบ่รู้ยังบ่รู้ว่าจะได้จักตัวครับ ถ้าถูกใจก็ฝากกดติดตามให้ช่องลุงแอร์บ้านนานะครับผม นี่ก็เก็บเบ็ดกลับแล้วครับผม พออยู่พอได้กินละ ต้มยำครับมื้อนี้ หรือแกงเส้นไม่สมก็ยังบ่ฮู้ครับ พ้อกันคลิปหน้าครับผม พ้อกันคลิปหน้าเนาะ ลุงแอร์เฮ็ดหยังหาหยังนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน เก็บเบ็ดกลับแล้วครับผม สองหลังยังยังไม่ได้เอาขึ้นครับผม ครับ พ้อกันใหม่ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ